โอเคครับเมื่อกี้ที่เราถ่ายรูปเสร็จแล้ว ตอนนี้เดี๋ยว จะพาไปตรงไหนซุ้มๆตรงนั้นนะผมเห็นซุ้มอันนึง แป๊บๆอยู่ เดี๋ยวซุ้มนั้นมันจะเป็นยังไงไม่รู้ เดี๋ยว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  ตอนนี้ <laughs> ไม่ทางเดินเป็นยังไงไม่รู้ นี่ครับ นี่โอ้ยนี่เอง เฮ้ยแต่ว่ามันมีรถไฟจริงๆนะทางนู้นอะ ไหน
อยู่ตรงนี้ที่คู่กันเนี่ยถ่ายให้ฟังเลยแป๊บนึง
อันนี้นะ
ต้นดอกเห็ดจ้า
โอเคครับ
แป๊บนึงสามสี่ โอเค
ฮะโอเคครับไปไปต่อครับเมื่อกี้เขาอยากถ่ายรูปดีเดียวเนี่ยเนี่ยดูสิเขาเขาผสมอะอันนี้นี่ผมไม่รู้นะว่ายังไง
สายพันธุ์เนาะ
เออผสมผสมเลยแหละ โอเคครับนี่ใครไม่เคยมานะฟอร่าพาร์คครับ ฟอร่าพาร์คผมใช้คำนี้แนะนำเลยอะนะครับใครอยากจะมาลองดูเอ๊ะมันเป็นมันเป็นพื้นที่ยังไงผมคงอธิบายไม่หมดนะครับนอกจากว่ามองโดยภาพรวมว่ามันเป็นธรรมชาติ เอาแบบฉบับฤดูหนาวก็แล้วกันนะครับเย็นๆอย่างเงี้ย การดีไซน์การทุกอย่างโอเคมัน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 ก็ลงตัวไป อันนี้นี่ผมเห็นอันนี้อุโมงค์นี่แหละที่แน่ๆมองจากข้างบนนะครับ อ๋อมันเป็นทรงนี้เหรอ มันเป็นอุโมงค์ต้นไม้เนี่ย
ใช่มีรถบัสจริงๆด้วย
ใช่ไหม อ๋อ อ่ะโอเคครับ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง อุโมงค์ต้นไม้ <laughs> อุโมงค์ต้นไม้ โอเคครับ
กล้วยไม้
กล้วยต้นไม้เหรอ
กล้วยไม้เลย
อ๋อเนี่ยนะ
คิด
เอาแปลว่าเป็นของจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคครับเป็นของจริงนะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบายครับ โอ้ยเหนื่อย <laughs> ร้อนโอเคครับ